วันนี้มีคนดังอีกท่านหนึ่งนะคะที่มีข่าวว่าจากไปจากการกินยาเกินขนาดนั่นก็คือคุณอาร์ต KPN ครอบครัวบอกว่าไม่ติดใจนะคะเพราะว่าเคยคิดฆ่าตัวตายแบบนี้มาแล้วหลายครั้งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกคุณอาร์ต KPN หรือคุณอัครินทร์ฉายแก้วสกุลค่ะเมื่อคืนนี้คุณอาร์ตเสียชีวิตนะคะจากการกินยาเกินขนาดช่วงบ่ายครอบครัวนำร่างของคุณอาร์ตมาทำพิธีรดน้ำศพที่วัดน้อยนพคุณและคืนนี้จะสวดอภิธรรมเป็นคืนแรกค่ะ คุณแม่ของคุณอาร์ตคุณเพชรรัตน์ฉายแก้วสกุลชัยบอกว่าไม่ติดใจนะคะเพราะว่าคุณอาร์ตป่วยเป็นซึมเศร้ากับไบโพล่ามานานหลายปีรักษาตัวที่โรงพยาบาลมาตลอดแล้วคุณอาร์ตก็เคยคิดสั้นอย่างนี้มาแล้วด้วย ก่อนจะเกิดเหตุคุณอาร์ตขังตัวเองอยู่แต่ในห้องนอน 2-3 วันแล้วอะค่ะซึ่งครอบครัวก็เฝ้าดูแลนะคะเพราะว่ารู้ว่าคุณอาร์ตเคยคิดสั้นมาก่อนก็คอยดูแลใกล้ชิดแต่ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุ แต่ที่จริงถ้าย้อนกลับไปคุณอาร์ตก็เคยพูดในเชิงเหมือนกับน้อยใจ ว่าตั้งแต่เป็นโควิดมีโควิดตั้งแต่เปิดประเทศตัวเองไม่มีงานเหมือนเพื่อนในวงการคุณอาร์ตบอกแบบนี้นะคะ แล้วคนไปสังเกตด้วยว่ามันมีเหมือนกับมีการโพสต์ Instagram ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะตัดสินใจจบชีวิตหรือเปล่าเป็นภาพนี้ค่ะ Goodbye แล้วก็เป็นอีโมจิเหมือนกับโบกมือลา คุณแม่บอกว่าอันเนี้ย ก็เข้าใจว่าโพสต์ประมาณเที่ยงคืนตอนนั้นคุณแม่กับครอบครัวเข้านอนกันหมดแล้วแต่ญาติเห็นโพสต์นี้ค่ะก็เลยโทรศัพท์มาบอกให้ไปดูคุณอาร์ตที่ห้องพอเข้าไปดูที่ห้องก็ไปเจอยาแล้วนะคะเป็นยากล่อมประสาทกว่า100 เม็ดเป็น10 แผงแต่ที่บ้านก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณอาร์ตทานภายในครั้งเดียวเมื่อคืนนี้หรือว่าทานมาแล้วหลายวันค่ะ
อ๋อไม่ติดนะเพราะเขาเคยคิดหลายครั้งแล้วทำเนี้ยแต่เรา ไปดูทันอ่ะพอดีอาเขาอยู่บ้านโป่งเขาโทรมาหาคุณพ่อเขาบอกว่าไปดูน้องอาร์ตหน่อยรีบไปดูเอ๊ะล็อกกุญแจนี่ใจเสียละก็เห็นเป็นกองเลยอะค่ะเยอะมาก ถ้าในตลับที่เราจัดให้เนี่ย5 วันเนี่ย เขาจะเอายากล่อมประสาทออกไปหมดแล้วตัวอื่นยังอยู่ เอาไปทานหมดเลย แล้วก็ที่แผงเนี่ยเต็มที่นอนหมดเลย
ส่วนทางลูกสาว7 ขวบของคุณอาร์ตก็บอกว่าได้วิดีโอคอลคุยกับคุณพ่อครั้งสุดท้ายเมื่อวานนี้อวยพรวันเกิดให้คุณยายหลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยนะคะ ใน Instagram ของคุณอาร์ตเนี่ยโดยเฉพาะรูปที่คุณอาร์ตโพสต์ไว้เนี่ยค่ะมีคนไปแสดงความอาลัยมากมายอย่างเช่นคุณกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ค่ะบอกว่าหลับให้สบายนะคะพี่ดีใจที่เคยร่วมทำฝันให้พี่นะคะหรือเพื่อนๆจากเวทีประกวดร้องเพลง KPN ด้วยกันอย่างคุณบอม KPN คุณพิว KPN ก็มาร่วมแสดงความอาลัยด้วยคุณอาร์ตเนี่ยประกวดในเวที KPN Award ปี 2010 ได้รางวัลชมเชยนะคะและยังได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 จากเวที Thailand Karaoke World Championship ตอนหลังเนี่ย มาทำ YouTube Channel แล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะของคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว แล้วก็จะมีลูกสาวตัวน้อยที่ปรากฏอยู่ในช่องของคุณพ่อด้วย แสดงความเสียใจด้วยนะคะ ทีนี้คุณอาร์ตเนี่ยเสียชีวิตหลังจากการจากไปของอีกท่านหนึ่งในแวดวงเหมือนกันแต่เป็นแวดวงโฆษณานะคะพี่ไก่
ครับ
เป็นครีเอทีฟเจ้าของรางวัลระดับโลก อีกท่านหนึ่งที่ว่าเนี่ยนะคะ ท่านกระโดดตึกย่านพระราม 9 เสียชีวิต คุณหมอวรสโชติพิทยสุนนท์โฆษกกรมสุขภาพจิตบอกเลยว่า ช่วงนี้มีคนเลือกใช้ความรุนแรงถึงชีวิตมากขึ้น เพราะว่าผลกระทบจากโควิด โดยเฉพาะศิลปินเนี่ยค่ะ คุณหมอวรสบอกเลยว่าศิลปินเครียดมากกว่าคนทั่วไปเป็นพิเศษ แล้วก็พบว่ามีการเสียชีวิตเกิดถี่ขึ้นค่ะ
กลุ่มที่ป่วยอยู่เดิมและไม่ป่วยเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะมีความเครียดที่มากขึ้น ซึ่งความเครียดเราก็ทราบกันดีว่าสุดท้าย ถ้าเกิดไม่ได้รับการดูแลที่เหมาะสม ไม่ได้รับการจัดการที่เหมาะสม โอกาสที่จะพัฒนาเป็นปัญหาด้านสุขภาพจิตที่รุนแรงมากขึ้นก็มีนะครับ ปัญหาสุขภาพจิตที่รุนแรงมากขึ้นก็จะนำไปสู่การเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายได้นะครับ
คุณหมอวรสบอกด้วยนะคะว่ากลุ่มศิลปินเนี่ยหลายงานวิจัยบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งที่เสียชีวิตมากที่สุดในช่วงนี้เลยนะคะ
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ
เสียใจ